สวัสดีค่ะ สำนักงานขนส่งจังหวัดลำปาง ขอเชิญร่วมประมูลหมายเลขทะเบียนรถกระบะ หมายเลขสวย จำนวน 301 หมายเลข หมวดอักษร ผอผึ้ง กอไก่ แผ่ไพศาลบารมี กิจการดีทวีผล โดยการประมูลครั้งนี้เป็นการประมูลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเท่านั้น โดยท่านสามารถลงทะเบียนได้ที่ www.ทะเบียนรถ.com หรือสแกน QR Code ด้านหน้านี้ได้เลยค่ะ แต่วันนี้จนถึงวันปิดประมูล ในวันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคม 2565 ณ โครงการ JJ Park ลำปางค่ะ รายได้จากการประมูลจะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน และโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนค่ะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดลำปาง หรือโทรที่เบอร์ 054-265-140 และเบอร์โทร 054-265-143 นะคะ และทาง Facebook สำนักงานขนส่งจังหวัดลำปาง หรือติดต่อสายด่วน 1584 ขอบคุณค่ะ